งานไม้มะริดนะครับ รางอลูมิเนียม เห็นลายไม้ชัดครับ ลูกค้าถนัดขวามือทรงมือสอด ทำประกับด้านหลังนะครับ เพื่อความสวยงาม ระบบไกเป็นไกเซฟนกนะครับ รางอลูมิเนียมช่างละนะครับ ปีกเป็นปีกโรลเลอร์ ทำเป็น2ระบบนะครับ ขึ้นยางพร้อมกันได้3คู่ มาดูแถบซ้ายนะครับ เห็นลายไม้ชัดเจนนะครับ ดำๆเลยครับ เข้มๆ ทำประกับต่อท้ายมานิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงาม สั่งมาได้เลยครับ เบอร์โทร 098-262-3317 ช่างติ๊กครับผม สนใจตัวงานสไตล์นี้ ไม้แบบนี้ รางอลูมิเนียมอโนไดซ์สีดำสีน้ำตาล หรือว่าไม่ได้ทำสีก็มีครับ รางไม้รางอลูมิเนียมมีหมดครับ อันนี้เป็นอลูมิเนียมเหลี่ยมนะครับ 22 มิล ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ถูกใจก็สอบถามเข้ามาได้เลย ไม้มะลิที่ผมทำส่วนมากราคาเริ่มต้นก็ 6,500 นะครับ ถ้าเป็นไม้มะลิ ไม้ประดู่มะลิชิงชันถามได้หมดครับ ทำได้ทั้งหมดแล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง ขอบคุณครับ